อือหือ ได้ได้ได้ ความหวังบ้าน ความหวังมึงจะล็อกคำเหี้ยอะไรตรงเนี้ยโอ้โห เจอทุกรอบ ล็อกหลังโดนหน้าเนี่ยคืออะไร เฮ้ย แม่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่โคตรเหี้ยล็อกหลังแล้วโดนสึกโดนตัวตัวหน้าเนี่ยคืออะไรก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยทรงรอบนี้คือไม่ได้อะไรเลยอะว่าเพยับ สามตาติดอะ แม่ง โอ้ล่าสุดกูมากูเปิดมากูโดนเลยเนี่ยอะ ไปไหน อือ โดนหัวอีก อืมเพื่อนกูโง่อีกตายระเบิดดีเจริญเถอะ เจริญพรญาติโยม เฮ้ย โอ้โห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 เฮียมีคนสั่งหาที่เกาะที่สามหกโอ้ย